สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่าน สวัสดี everyone กันด้วยนะผมพบกับผมเช่นเคยเช่นเดิมกับทีเด็ดสปอร์ตนะผมสำหรับในคลิปนี้เรายังคงอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะผมเป็นคู่ระหว่างสิงห์บลูเชลซีพบกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะผมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสามตรงนะครับเรทราคาผมวางไปที่เชลซีต่อปอปอนะครับผมยังไงเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดต่างๆของทั้งสองทีมนี้กันก่อนนะครับผมมาเริ่มกันที่เชลซีเจ้าถิ่นอย่างโทมัสทูเคิลวันนี้นะผมก็จะใช้ระบบแบบแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผมวางทางฝั่งของโอลิเวียชิลูเด็กเก่าของอาร์เซนอลเป็นตัวจบสกอร์ในตำแหน่งสไตรเกอร์นะครับผมแล้วก็มีสองตัวเดินเกมอยู่ด้านหลังอย่างทางฝั่งของฮาคิมซีเยกแล้วก็ตีโมแวร์เนอร์ด้วยนะครับผมส่วนแผงมิดฟิลด์สี่รายจะเป็นหน้าที่ของมาโกสอลองโซมาเตโอโควาซิชเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็ริสเจมนะครับผมส่วนทางฝั่งของเดโกซิเมโอเน่นะครับผมกุนซือของตราหมีและตุโกวันนิดวันนี้จะเลือกระบบแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนะผมมีทางฝั่งของหลุยส์ซัวเรสนะผม มาเป็นตัวจบสกอร์ในตำแหน่งกองหน้าเป้านะผมแล้วก็มีทางฝั่งของแผงมิดฟิลด์เกมรุกสี่รายจะเป็นหน้าที่ของยานิคคาราสโกนะผมซาอุยเกสมาคอสยอเรนเต้รวมไปถึงชาวเฟลิกซ์ด้วยนะผมส่วนโฮลดิ้งมิดฟิลด์จะเป็นหน้าที่ของโกเก้คอยประจำการอยู่นั่นเองนะครับผม สำหรับสถิติ Head to Head ที่เคยพบกันมาของทั้งสองทีมนี้ในห้าเกมหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่งของเชลซีสามารถเอาชนะไปได้สองครั้งนะผมเสมอกันสองครั้งแล้วก็แอตเลติโกมาดริดชนะไปหนึ่งครั้งนั่นเองนะผมโดยที่นัดล่าสุดพบกันในเลกแรกนะผมวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมแอตเลติโกมาดริดแพ้คารังให้กับเชลซีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับผมส่วนทางฝั่งของฟอร์มห้านัดหลังสุดในในรายการนี้นะผมของเชลซีนั้นชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับผมส่วนแอตเลติโกมาดริดนั้นชนะหนึ่งชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับผมเรามาดูกันที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดในทุกรายการของเชลซีนั้นชนะสามเสมอไปสองนะครับส่วนแอตเลติโกมาดริดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับผม สำหรับเกมวันนี้นะผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าเดือดแน่นอนนงกับบอลแชมเปี้ยนส์ลีกคู่นี้เลกแรกเชลซีนั้นทำได้ดีกว่าบุกไปเอาชนะมาอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับผมแต่ว่าวันนี้กลับมาต้องเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับผมเรียกว่าแอตเลติโกมาดริดนั้น เสียเปรียบอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าความคุ้นชินสนามแล้วก็การที่ต้องเดินทางไกลมาถึงเกาะอังกฤษอีกด้วยนะผมยังไงวันนี้ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดที่ดูเป็นรองกว่านั้นแล้วจะต้องบุกเกมใส่ทางฝั่งของคู่แข่งอย่างเชลซีอีกด้วยผมเชื่อว่าเกมสวนกลับของเชลซีที่มีตัวทีเด็ดที่ขาดอย่างตีโมเวเนอร์แล้วก็รวมไปถึงฮาคิมซีเยกนะครับผมยังไงผมเชื่อว่าน่าจะมีประสิทธิภาพพอที่จะสามารถเอาชนะไปได้ในเกมวันนี้ก็ฝากเอาด้วยที่เชลซีและกันนะครับผมก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมเว็บไซต์ที่เป็นช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลุ้นเสี่ยงทายดีๆอย่าง mm88sport ดอท คอม นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สำคัญที่สุดเลยไม่แพ้กันนั่นคือ tededsport ดอท คอม นะผมท่านใดต้องการรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอลรับทีเด็ดบอลเดี่ยวรับทีเด็ดบอลสเต็ปหรือว่าวิเคราะห์ฟุตบอลอ่านกันแบบเจาะลึกยาวๆเนี่ย รวมไปถึงการดูบอลสดออนไลน์ในทุกคู่ทุกลีกแบบ Full เอช ดี ไม่มีกระตุก tededsport ดอท คอม จะสรรจัดหามาให้ทุกท่านแบบครบจบในเว็บเดียวเลยนะผมฝากกันไว้ด้วยอีกหนึ่งเว็บไซต์ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผม tededsport ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบผมได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ